ว่ากันว่าตอนที่เรากำลังอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย เราจะเห็นภาพชีวิตของเราได้ชัดเจนมากขึ้น ลูกกระสุนของปืน เอ็ม สิบหก ที่วิ่งด้วยความเร็ว สามพันห้าร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเร็วยิ่งกว่าความเร็วของเสียง และถ้าคุณถูกยิงเข้าที่หัวใจ คุณจะไม่ได้ยินเสียงลูกกระสุนที่ฆ่าคุณ แล้วตอนนั้นเอง คุณก็จะรู้ว่าตัวเองทำพลาด พลาดไปแค่เสี้ยววินาที เหมือนที่คุณเคยเป็นมา แน่นอนว่าเราต่างต้องเจอเรื่องร้ายกันทุกคน เช่นวันหนึ่ง คุณอาจจะพบว่าพี่ชายของคุณตรวจเจอโรคร้ายที่ไม่มีวันรักษาหาย หรือวันหนึ่ง คุณอาจพบว่าคุณไม่มีโอกาสได้เจอลูกของคุณอีกแล้ว พบว่าคุณจะไม่มีวันได้เจอเพื่อนของคุณอีก พบว่ารักไม่สมหวัง และนั่นก็เป็นอ้อมกอดสุดท้ายที่จะได้กอดพ่อของคุณ หรือครอบครัวของคุณอาจไม่มีวันได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกแล้ว และเป๊ปก็อาจพบว่าแมนซิตี้ชุดนี้อาจถึงวันล่มสลาย พบว่าเควินเดอบรอยไม่สามารถยกระดับเกมได้เหมือนก่อน พบว่าคายวอลเกอร์ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเก่า พบว่าอิลกายกุนโดกันไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้อีกแล้ว และฮาแลนด์ก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด หรือหวนนึกถึงฮูเลียน อัลวาเรสที่ย้ายไปแอตเลติโกมาดริด แต่ข้อดีของสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างสุดขีด คือมันจะเกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียว คุณจะถูกฆ่าได้แค่ครั้งเดียว คุณจะเสียคนที่รักไปได้แค่ครั้งเดียว และเป๊ปจะพบกับความผิดหวังที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ในฐานะการเป็นโค้ชอาชีพได้แค่ครั้งเดียว แต่ความจริงที่ว่าเรื่องเหล่านั้นมันเกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียว นั่นไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดลดน้อยลงเลย และเป๊ปเองก็คงรู้สึกย่ำแย่อยู่มากๆ เช่นกันล่ะครับ โดยคุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองแตกสลาย คุณจะเห็นภาพใบหน้าของคนที่คุณทำให้เขาผิดหวัง คุณจะรู้สึกเหมือนกับมีเปลวไฟสุมอยู่กลางอก เกิดอาการทำร้ายตัวเอง วิตกกังวล และคิดไม่ตก เมื่อถึงจุดนั้นในขณะที่คุณเครียดจนหายใจไม่ออก คุณจะมีแค่สองทางเลือก คือยอมรับความพ่ายแพ้หรือสู้กลับ บางคนก็เลือกที่จะยอมแพ้ แต่บางคนก็เลือกที่จะสู้กลับ ถึงแม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าคุณพ่ายแพ้ไปแล้วก็ตาม และการสู้ต่อนี้ก็รังแต่จะทำให้คุณเจ็บปวดมากกว่าเดิม แต่คุณก็เลือกที่จะสู้ เช่นเดียวกับเป๊ปที่แกกำลังสู้อยู่ คือผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าผลงานของแมนซิตี้ที่กำลังระส่ำระสายอยู่ในตอนนี้ เป็นผลพวงมาจากนักเตะภายในทีม ซึ่งมีอาการบาดเจ็บกันเยอะ หรือเป็นเพราะอาการหมดไฟของแข้งหลายๆคน อีกทั้งนักเตะส่วนใหญ่ของแมนซิตี้ในชุดนี้ ก็เต็มไปด้วยผู้เล่นที่ค่อนข้างมีอายุ ไม่ว่าจะเป็นเควินเดอบรอยน์ที่มีอายุ สามสิบสาม ปี ด้านแบ็คขวาอย่างคายวอลเกอร์กับอิลกายกุนโดกัน ก็ปาเข้าไป สามสิบสี่ กะรัตแล้ว ส่วนแบร์นาโดซิลวากับมาเตโอโควาซิชก็จับมือกันไปที่อายุ สามสิบ เชื่อเหลือเกินว่าซัมเมอร์หน้าแมนซิตี้จำเป็นต้องเปลี่ยนถ่ายนักเตะหลายรายเลยทีเดียวล่ะครับ หรือดีไม่ดีอาจจะถึงคราวอวสานของเป๊ปกวาร์ดิโอลากับแมนซิตี้ก็เป็นได้